ปาดปาด พลังรัก 129 นะคะ ไปเที่ยวเมืองลาวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โอ้ย ยายจ๋าเข้ากลุ่มได้แล้ว แอดรับแล้วนะคะ 2,500 แล้วพี่น้องค่ะ 300,000 กว่า อ้าว ลุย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  มามามา ไปเที่ยวเมืองลาวกัน ธรรมชาติแคมปิ้ง โอ้ย ตั้งแต่ตื่นมาเบิ่งเพิ่นเล่นสวิงนะ โอ้ย สงสารน้องน้ำ <laughs> หน้าซีดหน้าเหลืองนะคะ ว้าย ม่วน ธรรมชาติเนาะ สนุกสนานกันอีกแล้ว มาเบิ่งเด้อ เขาสิมีการขายของนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรให้เราดูสนุกสนานไปกับเพิ่นเด็กๆ เนาะ เว้ย ตื่นเต้นอีกแล้วพี่น้องขา แต่ว่าแม่ๆ พลังรัก 129 บาทนี่ก็สุดยอดเลย ตอนนี้เข้าแล้ว 2,500 นะคะ โอ้ย ขนาดลมยายจ๋านะ คอตึงสวิงสวิงสิกะ ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องค่ะ สิไปหากาแฟกินก่อน หากะลงมานั่งเนี่ย รีดผ้าแล้วละนะ <laughs> อุ้ย ปลื้มปิตินำ จริงๆ สำหรับหัวใจ พร้อมสนับสนุนทางออนไลน์เนาะ ไปไหนไปด้วย ช่วย 129 บาท ม่วนซื่นกึบในออนไลน์นะ หัวเราะสนั่นบ้าน อย่างยายจ๋าอยู่ต่างแดนนี่ล่ะ หัวใจฮัก ฮักเพิ่น ฮักเพิ่น เห็นเพิ่นมีความสุข เห็นเพิ่นพัฒนาเนาะ ก็ดีใจไปนำ เห็นเพิ่นมีปัญหาก็ อุ้ย ขุ่นข้องหมองใจนะคะ ศึกนอกยังบ่เท่าใด สำหรับยายจ๋านี่ห่วงหลาย แต่ศึกในมิด มิด มิด ไอ้มิดหวังดีประสงค์ร้ายเนาะ ซอยกันปกป้องเด้อ ปัดเป่าเด้อ เสนียดจังไร ไล่ให้ออกไปจากลูกเต้าเฮานะ อุ้ย <laughs> ผู้ใหญ่บ้านลูกเฮา นะ ศิลปินคือหลานๆ แม่นบ่ พ่อไก่ ลูกไก่โตเกียว สู่ผู้สู่คนพี่น้องค่ะ เขามีความสุข เฮาก็ยิ้มปลื้มปีติ ยามเขาเสียใจหรือดราม่าหยัง คือสร้างมาใกล้มาไกลลูกหลานข้อยแท้น้อ ในความรู้สึกข้อยก็เป็นสังสารเด้ ยังว่าป่วงคัก ฮักเขา <laughs> แต่ก็ห่วงประสาทเจ้าของเด้อ ช่วงนี้ก็สวิงอยู่นะ มื้อนี้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าตามเที่ยวแคมปิ้งเนาะ ก็แบบธรรมชาติสนุกสนาน บ่ซีเรียสเครียดหยังนะ ตามกันไปพี่น้องค่ะ ซื้อบัตรหรือยัง ซื้อตั๋วหรือยัง ใครเป็นหนึ่งใน 2,500 นะ ของวันเนี้ย วันเนี้ย วันเนี้ย ยกมือขึ้นเซ ยายจ๋าน่ะ รับเมื่อกี้ปั๊บ หรือจะเป็นคนที่ 2,500 กะบ่ฮู้เด้อ ข้อยกะได้นะ เข้าแป๊บเมื่อกี้นี่แหม ดีใจขนาดเลยรอบนี้ โอ้ย ยายจ๋าซื้อช้า ซื้อแป๊บเมื่อกี้นี่ แล้วก็แอดก็รับทันทีคือกัน ว้าย ทันใจยายคัก ขอบคุณแอดเด้อ นะ น่าฮักซอยกัน ทำมาหากินนะ ซอยกัน ผลักดันซอยกัน เข็นเจ้าของนะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะ โรงหลอมก็พึ่งเพชร เพชรก็พึ่งโรงหลอม ขอให้ร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองไปทั้งพ่อไก่ลูกไก่ทุกผู้ทุกคนนะ ขอบคุณ ขอบคุณที่ทำให้ยายคนไกลมีรอยยิ้มไปนำ ลืมความทุกข์ความโศกนะ ความเศร้าของเจ้าของนะ โรคภัยก็หายหัวเราะไปนำเนี่ย พี่น้องเอ๋ย เอาไป ไป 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 ดีใจ ดีใจ